สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่ ARK Survival Evolved นะครับ episode ที่ 5 ครับผม เย้ ดีใจมากๆครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่สนับสนุนซีรีส์ ARK ของผมมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาชมนะครับ การกดไลค์หรือคอมเมนต์ต่างๆ ก็ตามนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปพูดกันว่าเราจะมาทำอะไรใน episode นี้นะ ผมจะให้ ทุกท่านได้ดู บางสิ่งบางอย่างครับ นั่นก็คือ มิโดริซังครับผม นี่ครับมิโดริซังเป็น นกเควสเซลนะครับ หรือนกขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะครับ ที่ผมไม่ได้จับมาเองนะครับ ผมไปรับเลี้ยงมานะครับ คือผมดีใจมากนะครับที่แบบ เจ้าของเขาเลิกเล่น <laughs> แล้วผมก็ไปเจอมันมา คือบินเล่นๆบินหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปเจอแบบบ้านที่เขาเลิกเล่น แล้วมีนกยักษ์อยู่อ่ะ ผมกำลังคิดอยู่เลยว่าจะจับนกยังไงคนเดียวได้วะเนี่ยนะ แต่ว่าสิ่งก่อสร้างที่อยู่บนหลังนกเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนสร้างนะครับ เจ้าของเขาสร้างและผมก็ยังไม่สามารถรื้อถอนออกไปได้ เพราะมันยังไม่หมดเวลานะครับผม โอเค ผมจะมาบินดู หอคอยนะครับ หอคอย ในฐานหลักให้ดูนะ ผมเคยบอกว่าผมจะสร้างหอคอยใช่ไหมนั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาชมฐานหน่อยละกันนะครับ ว่าผมสร้างอะไรข้างในบ้างนะ ปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ Fabricator แล้วก็นี่ครับ จะเป็นตู้เก็บของนะครับ แล้วก็จะมี ตู้เซฟครับผม แล้วก็จะมี Argentavis อีก 2 ตัวนะครับ ที่มาจากบ้านเดียวกับเจ้าเควสเซลนั่นแหละนะครับ ผมได้รับเลี้ยงมาเหมือนกันนะครับ โอเค มีตู้เย็นครับผม ตู้เย็นใช้เก็บพวกอาหารได้นะครับ แล้วก็มีเตาเผาเนื้อขนาดใหญ่ครับเอาเนื้อเข้าไปเผาหน่อย แล้วก็เอาน้ำมันมาจาก เครื่องปั่นไฟนะครับ จัดไปเผาเลย เอามีเนื้อเน่า โอเค เอาทิ้งไปฮะ โอเค ระหว่างที่รอมันเผาเราก็จะมาเดินชมบ้านอีกสักหน่อยละกันนะ ผมพาไปดู หอคอยนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จหรอก คิดว่าจะสร้างขึ้นไปแบบสูงๆเลยนะครับ ตรงหอคอยก็จะมี ที่ชมจุดชมวิวนะครับ แต่ว่า มันมองไม่เห็นว่ะ มันมองไม่เห็นเพราะผมใส่หมวกที่เนี่ยครับ หมวกมันส่อง มันเป็นหมวกขุดเหมืองอ่ะ เนี่ย ถ้าเอาหมวกออกนะครับ มันจะมองเห็นนะครับ มันจะไม่มีแสงออกมาละ โอเค นะครับ เป็นจุดเหมือนจุดชมวิวขนาดย่อมๆนะ ครับ พอเปิดออกมาก็จะขึ้นมาชั้น2ครับ นี่ฮะ ชั้น2ชั้นตรงนี้เนี่ยจะใช้จอดพวกนกนะ ผมคิดว่านะ แต่ยังไม่ได้คิด ทำอะไรตอนนี้นะครับ โอเค ผมกลับมาเอาเนื้อก่อน แล้วก็ปล่อยมันเผาทิ้งไว้นะครับ สำหรับ episode นี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาทำ เพราะเรามีนกยักษ์แล้ว ผมคิดว่าผมจะทำ จุด เขาเรียกว่าอะไรกรงจับสัตว์อะกรงจับสัตว์นะครับเพื่อ จับสัตว์เพราะว่า episode ที่ผ่านมาจะเห็นว่าผมเนี่ยพลาดในการจับเจ้ากรงเล็บอะมันชื่ออะไรทิลิสโนซอรัสอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับมันวิ่งหนีไปเลย นะครับและมีสัตว์อีกหลายๆตัวที่มันสามารถวิ่งหนีเราได้นะครับผมก็เลยคิดว่าจะสร้างกรงจับสัตว์ นะครับแล้วก็คีบมันมาโดยใช้เจ้าเควสเซลตัวนี้นะครับเพราะว่าเควสเซลเนี่ยมันคีบได้ยันแมมมอสเลยนะครับก็คือสัตว์ขนาดใหญ่เลยอะ่ะเราก็เลยจะไม่มีปัญหาละในการ จับสัตว์นะครับที่มันสามารถวิ่งหนีได้นะครับส่วนเจ้ากรงจับสัตว์เนี่ยผมคิดว่าจะสร้างแถวๆนี้นะครับแถวๆนี้แหละข้างๆกับบ้านหลักของเรานะครับประมาณตรงเนี้ยนะ มันจะได้เป็นจุดปลอดภัยไงคือแถวนี้ไม่มีสัตว์ดุร้ายนะครับจะมีบอนโต้อยู่ตรงนั้นนะครับแต่ก็ช่างมันบอนโต้ไม่ทำอะไรเราอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปหาวัตถุดิบมาสร้างเลยแล้วกันนะฮะ เอาละครับผมสร้างได้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับลืมอัดตอนวางพื้นนะครับพื้นเนี่ยเป็นขนาด3 คูณ 4ช่องนะครับ เนี่ยมันก็จะกว้าง ไม่กว้างมากแต่ก็กว้างพอสัตว์ที่เจ้าเควสเซลสามารถคีบมาได้นะครับเพราะว่าเควสเซลไม่คีบพวก T-Rex อะไรอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องสร้างใหญ่มากนะโอเคครับเมื่อเราได้ฐานของมันแล้วเนี่ยเราก็จะมาตั้งนะครับเป็น นี่ครับ door frame นะครับหรือบานประตูนะครับ เป็นมันจะเป็นกรงที่แบบนะยังไงล่ะคลาสสิกอะ <laughs> ใครๆเขาก็สร้างกันอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำรูปแบบไหนให้มันดูดีแล้วเอาแบบ คลาสสิกคลาสสิกแบบนี้แล้วกันนะครับไม่ต้องคิดมาก ก็คือมันง่ายได้แหละเราจะได้ยิงลูกธนูเข้ามาได้แบบง่ายๆนะครับช่องเยอะๆดีนะครับความสูงเนี่ยผมว่าจะเอาสัก3ชั้นหรือ4ชั้นประมาณนี้นะครับจริงๆ2ชั้นส่วนใหญ่ก็สัตว์ก็ออกไม่ได้แล้วนะแต่ผมเอาไว้ก่อนแล้วกันครับเอาสูงๆไว้ก่อนนะครับผมยังไง เซิร์ฟนี้เขาก็หาวัสดุอุปกรณ์วัสดุง่ายเอากำ วัสดุอุปกรณ์ง่ายครับก็เลยสร้างให้มันใหญ่ๆไปเถอะโอเคและที่ว่างตรงนี้นะครับผมก็จะวางไดโนเสาร์ gate ครับหรือประตูไดโนเสาร์นั่นเองนะครับสำหรับให้ไดโนเสาร์เข้าออกได้นะครับเวลาเราจับเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ใช้มุมกล้องช่วยฮะ ไม่ตรงนะเนี่ยต้องหันอีกนิดนึง โอเค เราต้อง Perfect ครับ เราต้อง Perfect ครับ ให้มันตรงครับ จะสร้างเบี้ยวๆไม่ได้นะครับ วิศวกรมือ3อย่างเราเนี่ย <laughs> ไม่ใช่มือ1นะ มือ3โอเค ตรงละ แล้วก็ประตูครับผม จัดไป โอเค เท่านี้เราก็ สามารถมีประตูเปิดปิดได้นะครับ เวลาเราจับสัตว์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วางไอ้นี่ด้วย แลมป์ นะครับ เวลาขึ้นลงจะได้ง่าย โอเค เรียบร้อยครับผม นี่ก็คือกรงจับสัตว์ขนาดย่อมเยาวของเรานะครับ เดี๋ยวเราไป ลองหาสัตว์ มาสักตัวแล้วกันมาทดสอบกรงโดยใช้เจ้าเควสเซอร์นะครับ คีบมา เราจะมาดูประสิทธิภาพของกรงนี้ว่า จะใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาสัตว์สักตัวเลเวลสูงๆสักตัวมาจับเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาครับผม ดูซิว่าเราได้ใครมาครับ คาโน่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับเลเวล 99 นะครับ ก็ไม่สูงมากแต่ก็โอเคนะ มาดูว่าผม จะหย่อนลงได้ถูกรูหรือเปล่านะครับ น่าจะประมาณนี้ อ่ะ ปล่อย เอาปล่อยแล้วนะ ทำไมไม่ร่วงวะ อ๋อ ต้องบินออกมา โอเคครับ ลงรูไปอย่างสวยงามฮะ โอเคครับ เรามาเริ่มยิงเจ้าคาโน่ตัวนี้กันเลยฮะ โหย แสงมันสะท้อนกับ <laughs> เนี่ย ดูครับ คาโน่ไม่สามารถโจมตีใส่ สิ่งก่อสร้างที่เป็นหินได้นะครับ จะเห็นว่าไม่มี damage ขึ้นนะครับ ยิงเข้าหัวไป เอาวืดเหรอ โอ้ยนัดเมื่อกี้ยิงเข้ากำแพงครับ ผมว่าเดี๋ยวผมไป ถอดหมวกทิ้งดีกว่าครับ ใช้หมวกส่องแสงแบบนี้มัน รำคาญครับ ดูครับ ไม่ใช่แสงอาทิตย์นะที่มัน สะท้อนกับหน้าไม้อะมันคือแสงจากหมวกเรานะครับ มันทำให้ผมแสบตามากเลย บ้าจริง คือผมคิดว่าจะเอาไปใช้ตอนกลางคืนไงตอนกลางคืนเกมนี้มันไม่สามารถปรับแกมมาขึ้นได้นะครับ มันก็เลยมืด แต่ว่าไม่ใช่แล้ว มันน่ารำคาญจริงฮะ หลับสักทีเถอะ แม่คุณ หลับ โอเคครับ หลับแล้วครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ นี่ครับ ตัวเมียครับ เลเวล99 นะครับ เดี๋ยวผมไปหา เนื้อ raw prime meat มาแล้วกัน เดี๋ยวเรากลับมาครับผม สักครู่ครับ เอาละครับผม ตอนนี้ได้ใส่เนื้อ raw prime meat ไปแล้วนะครับ มันยังไม่กินนะครับ เรามาดูกันว่าชิ้นนึงเนี่ย มันจะเพิ่มเยอะไหมนะ ผมว่าน่าจะ โอ้ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้ครับ นี่คือ raw prime meat 1ชิ้นนะครับ กับคาโน่เลเวล99 นะครับ น่าจะประมาณ 5 ชิ้น น่าจะตื่นขึ้นมาครับ ไม่น่านานครับ ไม่น่านาน น่าจะประมาณ10 15 นาทีประมาณเนี้ย20 15 นาที 20 นาทีนะครับ ไม่น่าเกินนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาครับผมอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับเจ้าคาโน่ตัวนี้นะครับผม โอเคครับ ก็อีกน่าจะอีกประมาณ 1 ชิ้นนะครับ กับการกิน raw prime rib ของคาโน่ตัวนี้นะครับ มันก็จะตื่นขึ้นมาแล้วนะครับผม ใช้เวลาโดยรวมประมาณ 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat ก่อนละกันนะครับเลือด อาจจะอ้าว ไม่ทันครับ โอเค <laughs> ตั้งชื่อเลยละกันนะครับ มันเป็นตัวเมียผมจะตั้งมันชื่อว่าคาโน่นะครับ แล้วก็ ซังนะครับ คาโน่ซังนะครับ เพราะมันเป็นตัวเมียไง stat เนี่ยไม่มันน่าจะเพิ่มหมดแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า stat ก่อนหน้านี้มันคืออะไร โอเค ช่างมันฮะ กลายเป็นเลเวล 147 นะครับผม ก็เลเวลก็กลางๆนะ ไม่ถือว่าสูงเท่าไหร่นะ โอเค ผมจะพามันออกมานอกกรง มานี่ มานี่ คาโน่ เด็กดี โอเค เดี๋ยวผมไป craft อานให้มันหน่อยละกันนะครับ ตอนนี้ผมมีบูปินนะครับ ก็คือ พิมพ์เขียวของอานคาโน่ที่ไปเก็บมาจากAirDrop นะครับ Supply Drop อานเนี่ยเป็นอานระดับ สีฟ้านะครับ ก็คือจะใช้อุปกรณ์เยอะกว่าปกตินะครับ แต่จะแข็งกว่า แข็งกว่าก็คือมันเพิ่มเกราะให้กับไดโนเสาร์ที่ติดเยอะกว่านะครับ มันต้องการหนังสัตว์จำนวนมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปหาไฟเบอร์เพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ไปหยิบหนังสัตว์จากในตัวไดโนเสาร์มาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาครับผม สักครู่หนึ่งฮะ โอเค หนังสัตว์พร้อม ไฟเบอร์พร้อม ครับโหลด จัดไป จะได้ EXP เยอะไหมเนี่ยจากการ craft ก็ใช้ได้นะ EXP โอเคฮะ ทีนี้เราก็จะเอาไปติดให้คาโนซังของเราฮะ ว่าไงเจ้าหนู เอาอานไปเลย แล้วก็อัพ damage แล้วกัน เท่านี้เราก็สามารถขี่คาโน่ได้แล้วครับผม ครับแต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าผมมี T-Rex อยู่แล้วไง แต่เมื่อก่อนอ่ะ ผมชอบคาโน่มากๆนะครับ เมื่อก่อนเมื่อ เกมนี้ออกมาใหม่ๆ คือคาโน่มันเก่งมาก แต่โดนตอนนี้รู้สึกจะโดน nerf ไปเยอะเลยนะครับ แต่เมื่อก่อนอ่ะ ผมจำได้ว่าตอนเกมออกมาใหม่ๆนะครับ แล้วผมจับคาโน่ได้อ่ะ คือผมบอกเลยว่ามันเก่งกว่า T-Rex อีกอ่ะ คือมันวิ่งเร็วกว่านะครับ มันกัดแรงพอๆกันนะครับ แต่ตอนนี้โดน nerf ไปแบบโอ้โหมหาศาลมากๆนะ เดี๋ยวเรามาลองดู damage ของคาโน่กันครับว่า จะ ประมาณเท่าไหร่นะครับ ดูก่อนมาลอง damage นะฮะ ลองไก่พวกฝูงดีโลพวกนี้ โอ้โห300เหรอ เบามากครับ แต่ว่ามันน่าจะได้พวก mate boost นะครับ เพราะมันอยู่กันเป็นกลุ่ม อ๋อกำสเต็กโกก็ตี เยอะมากเยอะมาก โอ้ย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 เดี๋ยวนะ เยอะไปแล้ว ถ้าไม่มี mate boost เนี่ยก็อาจจะประมาณดอกละ600-700นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้แรงนะครับ600-700เนี่ย อะไรล่ะฮะ อะไร อะไร พ่นอีกแล้ว พ่นพิษอีกแล้ว ตาบอดครับ อ่ะ อัพ damage เพิ่มให้มันหน่อยแล้วกันฮะโอ้โหเร็วอัพรัวๆเลยครับ melee damage ตอนนี้ 1,700% นะครับ เดี๋ยวเราลองไปกัดตัวที่แบบไม่มี mate boost แล้วกันนะครับ จะได้รู้ damage ที่แท้จริง อ่ะ เอาเป็นไทรเซราทอปตัวนี้แล้วกันเลเวล18โอ้ดอกละ700กว่าครับ แต่มันเลเวลต่ำมันก็เลยตายง่ายนะ นี่แหละ แก้แค้น กลายมาเป็นดอกละ400กว่าๆแล้วครับ ก็สรุปได้ว่าคาโน่ตัวนี้นะครับ ตบ ตอนนี้ตบดอกละประมาณ700นะครับ ถือว่าไม่ค่อยแรงนะ ไม่แรงเลยครับ ไม่แรงเลยครับ ความคุ้มค่าเนี่ยผมว่า จับ T-Rex ดีกว่า T-Rex ก็ยังคงเป็นราชาแห่งความคุ้มค่านะครับ ทั้ง damage นะครับ ทั้ง ความเร็ว stamina เลือดด้วยนะครับ คาโน่เนี่ยโดน nerf จนไม่น่าใช้เลยผมว่านะ แต่จับมาเป็นคอลเลกชันครับ เพราะว่าเราเล่นเซิร์ฟ PVE ครับ จุดมุ่งหมายในเซิร์ฟนี้ของผมก็คือ จับสัตว์นะครับ เราก็ต้องพยายามจับให้ได้เยอะที่สุดแหละนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับกับเจ้าคาโน่นะครับผม เดี๋ยวผมเคลียร์ให้พวกนี้ก่อน เดี๋ยวเรากลับมาครับว่าผมจะไปทำอะไรต่อนะครับใน episode นี้ครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่าจะจับอีกสักตัวนะครับ นี่ฮะเทริซิโนซอรัสนะครับเลเวล207 ตัวเมีย ตัวนั้นคือเป้าหมายของผมครับ เราจับใน episode ที่แล้ว fail นะครับ เราจะมาแก้ตัวใน episode นี้นะครับ เรามีทั้งเควสเซลแล้วก็กรง นะครับ มันต้องจับได้ มันต้องจับได้สิ เควสเซลให้พ่อขี่หน่อยลูก โอเค มา เราจะไปคีบมันเลยฮะ แต่แถวนี้สัตว์อยู่เยอะ น่าจะคีบโดนอยู่เพราะตัวใหญ่ โอเคครับ คีบมาได้แล้วฮะ ตอนนี้เราก็จะบินกลับบ้านครับกรงอยู่ข้างหน้านั้นแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปโยนใส่เลยครับ เรามาดูกันว่ากรงเนี่ย จะทำให้เราจับเจ้าเทริซิโนซอรัสตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ เล็งให้ตรงครับ แล้วก็ปล่อย ตกหรือยัง อ๋อ เดี๋ยวทำไมนายตีเราได้ โอเค แม่นมากครับ แล้วก็จอดครับ โอเค แล้วทีนี้เราก็ไปยิงให้มันหลับกันครับ แน่ อยู่ในกรงละสิ ทำอะไรไม่ได้ละสิ เข้าหน้าไปครับ โผล่หน้ามาแบบนี้แหละจะได้ตีง่ายๆนะ โอเคเอ้า เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะทำ damage นะครับ เจ้า ทีริซิโนซอรัสตัวนี้สามารถทำ damage ต่อ สิ่งก่อสร้างหินได้นะดูฮะขึ้น9 damage นะครับแต่มันจะเป็นท่าข่วนเนี่ยมันจะไม่ทำนะครับแต่ไอ้ท่าจิกอ่ะมันจะมี damage นะครับดอกละ9นะครับ ทำไปเถอะ <laughs> คือ เอาตรงๆนะเลือดกำแพงหินเนี่ย10,000ก็ลองคูณดูฮะว่าดอกละ9เนี่ยสักกี่ปีมันจะพังนะครับ แล้วแบบผมกดซ่อมโป๊ะเดียวนะครับมันก็หายพังละเลเวล200กว่าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับในการยิงกว่ามันจะหลับนะครับเพราะว่า episode ที่แล้วนะครับถ้าจำได้ผมยิงไปเยอะมากจนมันหนีแล้วหนีอีกจนโอ้โหแบบหนีไปไม่กลับมาเลยอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะหลับยากพอสมควรนะครับความง่ายอีกอย่างนะครับพอเรามี Quetzal หรือนกยักษ์แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราจับ Quetzal ตัวต่อไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับเดี๋ยว season นี้ผมจะ แสดงวิธีการสร้างกรงจับ Quetzal บนหลัง Quetzal ให้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ episode ใกล้ๆนี้หรอกนะครับ episode ต่อไปเนี่ย ผมคิดว่ายังไม่ทำหรอกน่าจะไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับผม จับ Quetzal เนี่ยน่าจะอีกสัก 2-3 episode นะค่อยไปจับนะครับ แต่บอกเลยว่าถ้าเรามี Quetzal ตัวแรกเนี่ย ตัวต่อไปมันจะจับง่ายๆเลยนะครับ โอ้โหเธอคนนี้ใจสู้มากครับ ผมยิงจนลูกธนูผมจะหมดแล้วเนี่ย ไม่หลับเลยครับไม่มีท่าทีว่าจะหลับเลยแต่วิ่งหนีแล้วครับตอนนี้คือวิ่งหนีแล้วเริ่มวิ่งแล้ว นะครับแต่ยิงมานานมากกว่ามันจะวิ่งอ่ะ แม่สาวน้อยตัวนี้หมดแล้วครับ <laughs> กระสุนหมดครับ craft ไม่ได้ด้วยพระเจ้าขาดไฟเบอร์นะ โอ้ ยิงกันจนกระสุนหมดอะมีประมาณ50กว่านัดนะครับหมดไปแล้วฮะ แม่สาวน้อยตัวนี้ใจสู้มากครับ นับถือ โอเค ผมหาไฟเบอร์ก่อนนะฮะหากันสดๆนี้เลยครับกันสดๆเลยนะครับ โอเคแล้วผมก็จะ craft arrow มา แล้วก็ tranq arrow ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผม craft เร็วขนาดนี้เพราะว่าผมอัพ crafting speed มานะครับความเร็วในการ craft ของอ่ะมันจะเร็วนะครับมันก็เลย craft ขึ้นรัวๆแบบนี้เลยนะครับ อ้าว หลับเหรอ What <laughs> What งงกำลังชมอยู่เลยว่าใจสู้เราหันหลังไปหลับลับหลังเราเลยนะ โอเคฮะเดี๋ยว ผมเอารู้สึกมันกินเบอร์รี่นะครับ เอา Mejoberry ไปใส่ให้เจ้า แม่สาวน้อยตัวนี้กินก่อนนะครับ โหดมากจริง โอ้ยิงเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับยิงไปเยอะมากนะครับแน่นอนล่ะเลเวลมันเยอะนะครับโหเลือด 60,000 ครับตัวนี้ อ่ะเอา Mejoberry ไปกินนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลานานหรือเปล่านะโอ้มันเริ่มกินแล้วครับ เพิ่มมา เล็กน้อยนะครับ แต่สำหรับเลเวล207เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะ ผมยังไม่แน่ใจในเรื่องเวลานะครับ ต้องรอดูสักพักหนึ่งก่อนนะ ว่ามันกินชิ้นเดียวเองอะโอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมานะครับ อีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาสรุปมาดูเวลากันว่ามันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับในการกินนะครับผม โอเคครับ กลับมาครับผม ผมลืมอัดนะครับ บอกว่าจะไปสักพักหนึ่งใช่ไหม แต่ตอนนี้มันใกล้จะตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ คือ มันเป็นตัวที่แบบเลี้ยงง่ายอะเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายครับ ค่า unconscious ก็ลดช้านะครับ และคือผมใส่ Mejoberry แล้วแบบ คือไปทำอะไรเพลินเลยอะแล้วกลับมาดูอ้าวแป๊บหนึ่งมันก็จริงๆก็ไม่แป๊บเท่าไหร่นะ ประมาณตัวเนี้ยประมาณ 40 นาทีแล้วนะครับ 40 นาทีแล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวที่จับนานที่สุดของผมแล้วนะ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ โอเค น่าจะอีกกิน Mejoberry อีกหนึ่งลูกหรือ 1 ผลนะครับ น่าจะตื่นแล้วล่ะ โอเค เรามาดู stat คร่าวๆของมันฮะ เลือดนะครับ 60,000 นะครับผม stamina 1,100 นะครับ เอา stat หลักๆแล้วกัน weight หรือน้ำหนักเนี่ยขนได้ 1,600 นะครับ melee damage 1,000 ใช้ได้ใช้ได้ เลเวลตอนนี้ 207 นะ มันจะเลเวลบวก 102 นะครับ เมื่อมัน tame เสร็จนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้า tame เสร็จแล้วเนี่ย มันจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้เจ้าตัวนี้ไปสู้เลยนะ ยังไม่เคยจับเลยด้วยซ้ำนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจับเจ้าทิริซิโนซอรัสมานะ โอเคครับ อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวมันจะตื่นละ โอเคครับผม tame สำเร็จครับเทริซิโนซอรัสนะครับ เลเวลเปลี่ยนมาเป็น 309 นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาตั้งชื่อมันก่อนนะฮะ ผมจะตั้งชื่อให้มันว่านัว นะครับนัว เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าสีดำนะครับ โอเค แล้วผมก็ได้ craft อาน ทิริซิโนอยู่ไหนวะ นี่ไง อ่ะ ใส่ให้หน่อย โอเค stat ครับผม เพิ่มนะครับ เลือดนะครับ เป็น 87,000นะครับ stamina เพิ่มเหมือนกันครับ เป็น 1,500น้ำหนักก็เพิ่มครับ เป็น 2,500 melee damage เพิ่มเหมือนกันนะฮะ เพิ่มทุกอย่างละ เดี๋ยวเรามาลองขี่เจ้า กรงเล็บตัวนี้ว่ามันจะ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ พอผมนั่งดูแล้วอะรู้สึกไอ้ตัวนี้มันขี่ได้2คนใช่ไหม นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนผมดูใน trailer อะไรเงี้ย ดูซิว่ามันหาเบอร์รี่ไม่ได้ครับ โอ้แต่หาไฟเบอร์ได้ กดคลิกคลิกขวา คลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นฟันนะครับ แต่คลิกขวาจะเป็นอะไรเนี่ย เหมือนมันค้นหญ้าอะไรเงี้ยนะครับ เป็นการหาไฟเบอร์นะครับ อุ้ยเจ๋งฮะ ไม่ต้องจับพี่หมีแล้วสิอย่างนั้น พี่หมีDire Bear นะครับ ไม่ต้องจับละอ่ะผมอัพ melee damage ให้มันหน่อยฮะ เพิ่มมาทีละ200เลยนะ melee damage ตอน1เลเวลนะครับ แล้วผมอยากรู้ว่ามันถ้าฟันใส่ต้นไม้เนี่ยจะได้อะไรมากกว่ากัน น่าจะเป็นไม้นะ อ่ะ โอ้โห ได้ไม้250นี่มันเป็นส่วนผสมระหว่างแมมมอสนะครับกับ Dire Bear สุดยอดตัวเดียวได้ถึง2อย่าง แต่มันหาเบอร์รี่ไม่ได้นะครับ แต่ผมไม่เป็นไรเลยนะ ผมมีตัวหาเบอร์รี่อยู่เยอะแล้วนะครับ นี่แหละสุดยอดครับ ตัวนี้แหละสุดยอดครับ ไม่เสียแรงครับ ไม่เสียแรงไม่เสียเวลาที่จับเจ้า เทริซิโนซอรัสตัวนี้มาครับ เดี๋ยวเรามาอัพ stat ให้มันดีกว่า 2,400 ครับ โอ้โห ดูไม้ครับ ไม้ครับ นี่ผมเดินชิวๆเล่นๆรอบเดียวเองนะ ไวมาก เดี๋ยวเราลองไปสู้กับตัวอะไรสักตัวแล้วกันว่าเจ้าเทริซิโนซอรัสตัวนี้มันจะตีแรงอะไรยังไงขนาดไหนนะครับ คือมันดีกว่าแมมมอสที่มันวิ่งเร็วครับ ดูครับ มันวิ่งเร็วกว่าแมมมอสอ่ะผมจะหา โอ้โหไทรเซราทอปตัวนั้น200เลเวล200 กว่าครับ เราลองไปบวกมันดูเราเลเวล300อะไม่เป็นไรหรอก ขอดู damage หน่อย เอาท่านี้ก่อน โอเค โอ้โห90 ต่างกันมากครับ สับดอกละ1,000นะครับ1,200คลิกซ้ายเนี่ยดอกละ1,200นะครับ แต่คลิกขวาดอกละ90ตายครับ เราหาเนื้อได้ด้วยนะ ทั้งที่เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่กินพืชนะครับ กินผลไม้ แต่มันก็สามารถหาเนื้อหาหนังได้นะครับ คือสุดยอดอะ่ะ มันเป็นตัวครบเครื่องมากๆนะครับ ติดอย่างเดียวที่หาเบอร์รี่ไม่ได้ ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูอีกสักหน่อยแล้วกันกับ damage มันนะครับ ดูซิว่าจะเพิ่มขึ้นไหม อัพมา 2-3 เวลแล้วเนี่ยเลเวล99 ครับ ดอกละ1,500ครับ เนี่ยแต่มันตีไวด้วยอ่ะ มันฟันไวนะครับ แป๊บเดียวตายครับ โหดครับ นี่ไงโอ้ raptor เวล99 นี่ หายครับ อย่างรวดเร็วครับ มันครับ มันมากครับตัวนี้สเต็กโกเลเวล45 ครับ <laughs> โคตรเก่งอ่ะ ผมโคตรชอบอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้กัดแรงเท่า T-Rex นะ T-Rex เลเวลต่ำกว่านี้มันตีแรงกว่านี้นะครับ มันกัดแรงกว่านี้ แต่ว่ามันช้าไง คือตัวเนี้ยตีไม่ค่อยแรงครับ กลางๆ แต่ว่าตีมันตีเร็วมากครับ เอาพาราเซอร์ดิ โอ้โห หายครับเวล45 โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ กับเจ้าชูริซิโนซอรัสครับ ดีใจมากครับที่จับมานะครับ เดี๋ยวผมเอามันไปเก็บแล้วเรามาดูกันว่าผมจะจับเอาอีกสักตัวแล้วกันนะครับ ใน episode นี้ฮะ เดี๋ยวเรากลับมาครับผมตอนนี้ผมกำลังหาตัวอะไรสักตัวจับนะครับ ไม่รู้จะจับตัวอะไรดีตัวใหม่ๆ เฮ้ย ผมมีอะไรบางอย่างฮะ นั่นครับ เห็นหรือเปล่าตัวนั้นไง นี่ครับ มันชื่อว่าอะไรอะชาลีคอเทเลียมเหรอชาลีคอเทเลียม เรียกสั้นๆว่าชาลีรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะ กินพืชหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่อาหารที่มันชอบครับ คือเบียร์ครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาเบียร์ให้มันกินนะครับแต่ว่าผมยังไม่จับใน part นี้หรอกนะแต่ว่าเล็งๆไว้ก่อนนะครับไม่แน่ใจด้วยว่ามันเป็นแบบ ยิงให้หลับหรือว่าค่อยๆเอาเดินไปป้อนอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นตัวที่ถ้าเราเข้าไปใกล้นะครับมันจะโจมตีก็ยังไม่จับแล้วกันนะครับจับกับเจ้าชาลีตัวเมื่อกี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เจ้ากาลิไมมัสนะครับมา1ตัว นะครับหลังจากบินวนหาอยู่นานเลยว่าจะจับตัวอะไรดีนะครับ มาเดี๋ยวเราเอามาหย่อนใส่ จุดกรงจับสัตว์ของเรานะครับ เบรกและปล่อย น่าจะตรงนะ เราบินหนีออกมาครับโอ้โหลงพอดีครับโอเคเดี๋ยวเราเอานกจอดก่อน เลเวล27นะครับตัวนี้ไม่สูงมากไม่สูงมาก ผมแค่อยากลองเอาผมไม่ได้จะเอามาใช้จริงจังอยู่แล้วผมแค่อยากจับมันดูเฉยๆครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ผมว่าไม่น่าจะนานก็น่าจะหลับนะครับเพราะเลเวลมันต่ำมากแต่ผมว่าเซิร์ฟมันกระตุกอะ ไม่รู้เป็นเซิร์ฟที่เซิร์ฟเวอร์หรือว่าเป็นที่เน็ตผมนะครับ เนี่ยมันกระตุกมากเลยอะ โอ้ย ก็นี่ก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับใน episode นี้นะครับ โอเคหลับแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาผลไม้นะครับมาให้เจ้า สเต็กโกออกไข่2ฟอง สุดยอดไปเลยสเต็กโกจ๋า โอเคผมได้มาละ เนื้อครับ เอ้ยเบอร์รี่ครับอ่ะเอาไปกินแล้วมาดูซิว่าเจ้ากาลิไมมัสตัวนี้เนี่ยจะใช้เวลาผมว่าไม่นานหรอกเรียกว่ามันต่ำฮะ เดี๋ยวเรากลับมาครับผมสักครู่หนึ่งครับ เอาละฮะ ก็ผ่านมาประมาณกี่นาที10นาที15นาทีประมาณนี้ผมไม่ได้นับนะครับมันแป๊บเดียวเองนะครับ เจ้ากาลิไมมัสเลเวล27ตัวนี้ก็กินผลไม้มาในระยะหนึ่งแล้วอีกไม่น่าจะนานอ้าวชิ้นเดียวครับตื่นเลยครับตั้งชื่อให้มันว่า โจอี้นะครับผม ขึ้นมาเป็นเลเวล40นะครับจากเลเวล27แล้วผมจะเอาอานอยู่นี่ไงโอเคใส่ให้มันฮะ รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเก่งในเรื่องของการวิ่งใช่ไหมมันจะวิ่งเร็วนะครับ แล้วก็คนสามารถขี่ได้กี่คนอ่ะ3คนใช่ไหม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมลองหาเบอร์รี่ดูมัน ใช้หาเบอร์รี่ได้นะครับ เล็กน้อยเล็กน้อย นะครับจริงๆพอเลเวลมันต่ำด้วยแหละ นะเดี๋ยวเอาอัพน้ำหนักแล้วกันนะครับมันขนของได้น้อยมากเลยเจ้าตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่คิดจะอัพ melee damage ไปสู้กับใครอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่ตัวที่ใช้สู้นะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาวิ่งดูว่ามันวิ่งเร็วขนาดไหนนะไป โอ้โหก็ไวนะ ก็ไวดีนะครับ ไวฮะไวฮะถือว่าวิ่งเร็วเลยนะครับ เร็วมากครับ โอเคเบรก โหแต่ดูวงเลี้ยวครับ วงเลี้ยวไม่โอครับ กว้างมากครับ เป็นตัวที่วิ่งเร็วแต่วงเลี้ยวกว้างนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น ไดโนเสาร์ที่น่าสนใจอีกตัวนะสำหรับเจ้ากาลิไมมัสตัวนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับ ARK Survival Evolved นะครับ episode ที่ 5 episode นี้ผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สิ่งที่เราทำกันใน episode นี้นะค่อนข้างจะเยอะและสำคัญนะครับ นั่นก็คือการสร้างกรงจับสัตว์นะครับในเขตบ้านของเรานะครับทำให้เราจับสัตว์เพิ่มได้ เฉพาะใน episode นี้นะก็ 3 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าใน episode ต่อๆไปก็คงจะได้ใช้กรงนี้อีกเหมือนกันนะครับผม ส่วนไดโนเสาร์ที่ผมจับมาเพิ่มนะครับ เรามาสรุปกันเลยว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกครับผม นั่นก็คือคาโนซังครับ เป็นคาโนตัวเมียนะครับที่ยืนอยู่ด้านขวานี่เลย และตัวต่อมาครับนัวนะครับ เป็นเทริซิโนซอรัสนะครับ ตัวกลางโหดมากต้องบอกว่าตัวนี้โหดมากและคุ้มมากที่จับมานะครับ ตัวที่ 3 ก็คือกาลิไมมัสนะครับ ตัวด้านซ้ายเป็นตัวที่ใช้วิ่งนะครับวิ่งเร็ว นี่แหละก็คือไดโนเสาร์ทั้ง 3 ตัวนะครับที่เราจับกันใน episode นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม episode นี้มาจนจบนะครับ ก็ติดตามได้กันใน episode ต่อไปนะครับ ผมบารอนนี่ขอตัวลาไปก่อนครับ bye ฮะ